สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแบงค์เด็กบ้านนอกเหมือนอย่างเคยนะครับ วันนี้ก็มีเป็นเหรียญของหลวงพ่อช้างนะครับ วัดจุกเฌอ อ่านี่ เป็นรุ่นสารพัดเจริญนะครับ หลวงพ่อช้างเตชะปัญโยวัดจุกเฌอแปดริ้วนะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพิ่งปลุกเสกได้ไม่นานเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะครับ วันที่เก้าเดือนเก้านะ เลิกดี อ่า เรามาแกะดูกัน ก็เป็นเกจิ ท่านหนึ่งนะครับ ของ จังหวัด ฉะเชิงเทราแปดริ้วนี่เอง มามาเปิดเลยนะ ก็จองตอนจอง จองในราคาลุ้นละ จำไม่ได้ ห้าร้อยบาท อ่า น่าจะห้าร้อยบาทนะ แล้วแต่ว่าการจองเนี่ย จองยากมาก ไม่ยากเท่าไหร่ คนเน็ตเร็ว คนมือไวเท่านั้นถึงจะได้นะ มา มาเปิดลุ้นดูกัน ว่าจะได้เนื้ออะไรบ้างนะครับ อึ๊บ เปิดกล่องแรกเลยนะ โอ้โดนปิด โอ้โห สวยเลย นี่เป็นสีน้ำเงิน โอ้ ลุงด้วยนะ นี่นะ เป็นเจริญ มันสะท้อนแสงเลยนะ เนี่ย เจริญลาภ เจริญดี เจริญสุข อ่า เจริญ เจริญ เจริญพร เจริญยศ เจริญ เดช นี่ครับ เห็นไหม เจริญศรี ก็เลยเป็นชื่อรุ่นเลยนะครับ ว่าเป็นสารพัดเจริญนะ ดูสวยๆ ลงยา นะ แล้วก็จะมีกำกับ อันนี้จะเป็นเนื้อทองทิพย์ผิวลุ้งนะ ลงยาน้ำเงิน อันนี้ก็จะเป็นรายการ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ทองทิพย์ผิวลุ้งลงยาน้ำเงิน นะ นี่ ก็เป็นเนื้อทองทิพย์นะ นี่ผิวลุ้งเห็นไหมครับ เนี่ยผิวสีลุ้งลงยาสีน้ำเงิน ก็ในลุ้นก็จะมี ทุกเนื้อแหละครับ เนื้อทองคำ เนื้อเงิน ทองทิพย์ทองแดง สองเลขกันสักหน่อย สี่สี่หนึ่งนะครับ เลข อ่า เห็นไหมอันนี้สี่สี่หนึ่ง ด้านหลังก็จะเป็นยันแบบนี้ อ่า แล้วก็รุ่นเห็นไหมครับนี่ สารพัดเจริญ ไป แกะกล่องที่สองกันต่อ ฮึบ โอ้โห ทองทิพย์อีกหรือเปล่า แต่สีสวยมาก เป็นทองทิพย์เหมือนกันนะ อ่า เป็นทองทิพย์ลงยาเหลือง นี่อ่ะก็เหลืองนี่ลงยา ลงยาเหลืองนี่ห่มจีวรนี่ รัศมีนี่เป็นสีแดง อ่า อ่าเนื้อล่างๆก็สวยนะครับ ลงยามาสวยเลยเห็นไหมครับ เลข อะไรเอ่ย ไม่ชัด ซูมดูก่อนนะ สามแปดนะถือว่าเป็นเลขสองหลักนะ นี่สามแปด สารพัดเจริญ อืม นี่ลงยาดูยา อ่าดูนั่นหลวงพ่อ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็เผื่อคนที่ หาเหรียญของหลวงพ่ออยู่ก็เข้าไปได้นะ กลุ่ม กลุ่มเลยนะ ก็พิมพ์ว่าวัดจุกเฌอเดี๋ยวก็ขึ้นนะครับ กลุ่ม ตอนนี้ก็มีการซื้อขายกันเยอะแยะเลย ก็เข้าไปเลือกซื้อเลือกหากันได้นะ ลุ้นเดิมก็มี เอาไปลุ้นเนื้อกันเอง สำหรับวันนี้ก็ ฝากไว้ด้วยครับ นี่ สองเหรียญกับเหรียญรุ่น สารพัดเจริญของหลวงพ่อช้างครับ วัดจุกเฌอ แปดริ้วนี่เอง สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ